สวัสดีค่ะคุณผู้ชมหทัยรัตน์ พหลทัพสิพามาตะล่อนสนามบินเสรีไทย ถือว่าเป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ทางการเมืองในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเลยค่ะ ตอนแรกคนพามาคือไอสนันเผ่าโพ ลูกชายอดีตทหารเสรีไทย พ่อเพิ่นเป็นคนเลี้ยงมาให้นายเตียงสิริขันธ์ได้นี่ เพิ่นบอกว่าย่างแป๊บเดียวค่ะ สองกิโลเอง พวกเฮาก็เลยพากันจอดรถไว้ตีนภูเขาแล้วก็ย่างไปค่ะ ตอนแรกๆ มันก็ชิวๆล่ะค่ะ อากาศครึมๆ คือฝนจังสิตกนี่ล่ะ โชคดีมื้อนั้นบ่มีแดดค่ะ บ่สั่นตายอีหลี คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เฮาอยู่จังหวัดสกลนครนะคะ มาตามหาสนามบินเสรีไทย ซึ่งในจังหวัดสกลนครเนี่ยมีสนามบินเสรีไทยสี่ห้าหม่องค่ะ เฮามาอำเภอโคกศรีสุพรรณ ซึ่งหลังจากที่เฮายางมาประมาณสองกิโลค่ะ เดินเท้าเข้ามาเนาะ มันก็ อีกประมาณห้าร้อยเมตรก็ฮอดละค่ะ เดี๋ยวเฮาตามไปเบิ่งค่ะ ความหวังว่าอีกห้าร้อยเมตรจะฮอดเนี่ย มันเฮ็ดให้มีกำลังใจเด้ค่ะ ย่างผ่านไปก็มีน้ำตกน้อยๆให้เบิ่ง คนนำทางเพิ่นบอกว่าช่วงนี้ทางสกลนครฝนบ่ค่อยตกค่ะ ถ้าสั่นได้เล่นน้ำแท้ๆ พอเฮาผ่านน้ำตกแล้วก็เข้าพื้นที่ป่าลึกที่เป็นเขตอุทยานแห่งชาติภูผายนค่ะ เห็นป้ายบอกว่าห้าร้อยเมตรค่ะ แล้วเฮาก็ต้องย่างมาปีนภูเขาค่ะ เพิ่นบอกว่าต้องปีนขึ้นไปเองด้วยค่ะ พวกเขาต้องย่างตามไปค่ะ หม้องนี้เพิ่นก็อยากเฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเด้ค่ะ แต่บ่ทันมีงบ ไผอยากซอยก็มาพากันเฮ็ด พากันสร้างกันเด้อค่ะ
สมัยนั้นนายเตียงสิริขันธ์ก็ รวบรวมกำลังพลตำบลนนหอมตำบลเตางอย ตำบล สมัยนั้นตำบลไอ้แม่นาทุ่มเนาะมันยังไม่มีอำเภอยังไม่มีอะไรก็ รวบรวมก็ คือไม่ได้อยู่ในอยู่เมืองอยู่เมืองไม่ได้เนี่ย ก็เลยมาอยู่ ตรงนี้ยุทธศาสตร์จะสูง เพราะว่าเหมาะกับสมรภูมิ สมรภูมิว่าตรวจการ คือว่าเรามองไปทุกด้านมันจะเห็นหมดเลยเวลาเครื่องศัตรูอะไรมาจะมองเห็นนะ
ค่ะ
แต่อันนี้ไว้ สนามบินนี้มันก็ไม่เครื่องก็ไม่ได้ลง ก็เป็นที่หย่อนเสบียงหย่อนอาวุธหย่อน ยารักษาโรค
แต่เฮาย่างจั่งใดก็บ่ฮอดจักเทื่อค่ะ ในใจก็คิดว่าป๊าดห้าร้อยเมตรอิหยังคือไกลแท้ แต่การเดินป่ามันก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ คิดซะว่ามาสูดอากาศและมาย่างออกกำลังกายจะได้บ่เมื่อย จากที่ย่างมาเกือบจะหนึ่งชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้พระเจ้าบอกว่าอยู่ตรงนั้นค่ะ ใกล้ฮอดแล้ว ถ้าหากว่าไผจะมาศึกษาประวัติศาสตร์เสรีไทยอย่ามาเองเด้อค่ะ เดี๋ยวหลงป่าค่ะ ฮอดแล้วค่ะคุณผู้ชม ปลายสนามบินเสรีไทยบ้านห้วยแคนค่ะ จากที่เฮาย่างมานี่ เกือบตายค่ะ ถ้าไผบ่ออกกำลังกายมานี่ระวังเด้อค่ะ เป็นลมแท้ๆ สาเหตุที่เพิ่นมาตั้งสนามบินบนนี้ก็คือจากคุณผู้ชมแพนไปเบิ่งเลย มันกว้างแบบสุดลูกหูลูกตาอีหลี แล้วก็ถ้าหากว่าเอ่อเขาเจ้าถิ่มยาถิ่มอาหารลงมาก็สามารถเป็นยุทธศาสตร์ที่สามารถจะเห็นพื้นที่ได้ง่ายค่ะ เขาเจ้าก็เลยเอาเลือกพื้นที่บริเวณนี้ล่ะ เป็นสนามบินเสรีไทยค่ะฮอดแล้วค่ะ สนามบินเสรีไทยบ้านห้วยแคน ในอดีตเคยมีคนอยู่เป็นร้อยครอบครัวเลยเด้ค่ะ แต่พอสงครามโลกจบลงแล้ว เพิ่นก็พากันย้ายออก มันก็ผ่านมาแล้วตั้ง แปดสิบ ปีแล้วเนาะ เฮายังเห็นร่องรอยการทุบหินที่ยังเหลือหม่องเดียวจากที่มีสนามบินเสรีไทย อยู่ทั้งหมด สี่ถึงห้า หม่องในจังหวัดสกลนครค่ะไผอยากศึกษาประวัติศาสตร์การต่อสู้ของคนอีสานบ้านเฮากะมาบ้านห้วยแคนอำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนครเด้อค่ะ ตอนนี้หทัยรัตน์ พหลทัพลาไปก่อนค่ะ เมื่อยหลาย